เอาละครับมาถึงเพชรพระอุมาเล่มที่ 17 กันแล้ว ซึ่งเล่มนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญมากๆของการเดินทางทั้งหมดเลยครับ เพราะนี่คือจุดเริ่มต้นของการก้าวเข้าสู่ดินแดนลี้ลับที่ชื่อว่าไพรบันดาล และแน่นอนการเผชิญหน้ากับภัยคุกคามในรูปแบบที่คณะเดินทางไม่เคยจินตนาการถึงมาก่อนเลย
คือที่ผ่านมาเนี่ยนะ คณะเดินทางเจออะไรมาเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ร้ายหรือว่าคนป่า แต่ทั้งหมดนั้นอ่ะมันอยู่บนพื้นดิน แต่ตอนนี้ศัตรูมันไม่ได้มาจากข้างหน้าข้างหลังหรือข้างๆอีกต่อไปแล้วครับ มันมาจากข้างบน ท้องฟ้าที่เคยเป็นที่โล่งๆปลอดภัย ตอนนี้กลายเป็นแดนสังหารไปซะแล้ว
และในเล่มที่ 17 นี่แหละครับ คือประตูบานแรกที่เปิดเข้าสู่ดินแดนที่ชื่อว่าไพรบันดาล โอ้โห แค่ชื่อก็ลึกลับแล้วใช่ไหมครับ ที่นี่เนี่ยมันเหมือนกับเราหลุดเข้าไปอยู่ในโลกอีกใบหนึ่งเลย กฎเกณฑ์ที่เคยใช้ได้ในป่าปกติ ลืมไปได้เลยครับ ที่นี่ใช้ไม่ได้อีกต่อไปแล้ว
ลองดูภาพนี้เทียบกันนะครับ จะเห็นภาพชัดเลย คือจากเดิมเนี่ยที่สู้กับพวกเสือพวกกระทิงบนพื้นดิน ซึ่งมันก็ยังพอจะคาดเดาทางหนีทีไล่กันได้บ้าง แต่คราวนี้ไม่ใช่แล้วศัตรูมันมาจากฟ้าเลยครับ เป็นสิ่งมีชีวิตจากยุคที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน แปลว่าอะไร แปลว่าความรู้ประสบการณ์ทั้งหมดที่สั่งสมมา อาจจะต้องโยนทิ้งไป แล้วมาเริ่มนับหนึ่งกันใหม่หมดเลย ใช่แล้วครับ ภัยคุกคามจากฟากฟ้าเนี่ยแหละ คือไฮไลท์ของความสยองในเล่มนี้เลย ไอ้เจ้าตัวประหลาดที่มันโฉบลงมาแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียง ที่เราเรียกมันว่า อสูรกายเวหา แค่ฟังชื่อก็ขนลุกแล้วใช่ไหมครับ อสูรกายเวหา อสูรกายแห่งท้องฟ้า ชื่อนี้มันบอกชัดเลยนะว่า มันไม่ใช่แค่สัตว์ป่าธรรมดา แต่มันคืออะไรที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น มันคือความน่ากลัวจากยุคดึกดำบรรพ์เป็นตัวแทนของโลกที่มนุษย์ไม่เคยรู้จัก แล้วตอนนี้คณะเดินทางต้องมาเผชิญหน้ากับมันแบบจังๆ แล้วตัวตนจริง ๆ ของมันคืออะไรล่ะ มันก็คือเทโรซอร์ ใช่ครับ สัตว์เลื้อยคลานมีปีกในยุคไดโนเสาร์นั่นแหละ ลองนึกภาพตามนะครับ มันโจมตีจากฟ้าด้วยความเร็วสูงมาก พุ่งลงมาแล้วก็บินขึ้นไป คาดเดาอะไรไม่ได้เลย และจะป้องกันตัวยังไงล่ะทีนี้ นี่คือโจทย์ใหม่ที่ยากสุดๆ บีบให้ทุกคนต้องคิดหาวิธีรอดตายกันแบบวินาทีต่อวินาทีเลย และในสถานการณ์ที่มันขับขันสุดๆ แบบนี้ ที่ชีวิตทุกคนเหมือนแขวนอยู่บนเส้นด้าย เราจะได้เห็นอะไรบางอย่างที่สำคัญมากๆครับ เราจะได้เห็นหัวใจของคนที่เป็นผู้นำ ภาพนี้สรุปภาระของรพินทร์ได้ดีมากๆเลยครับ คือความกดดันมันมหาศาลจริง ๆ นะ ในสถานการณ์ปกติเขาก็เป็นพรานนำทาง แต่ตอนนี้เขาต้องเป็นทุกอย่างเลย เป็นคนวางแผนการต่อสู้ เป็นคนคอยดูภาพรวมทั้งหมด และที่สำคัญที่สุด เขาคือคนที่จะต้องปกป้องคุณหญิงดารินให้ได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม และจุดนี้แหละครับ คือไคลแม็กซ์ทางอารมณ์เลย ในเสี้ยววินาทีที่เจ้าอสุรกายมันโฉบลงมา สัญชาตญาณแรกของรพินทร์ไม่ใช่การหลบเพื่อเอาตัวรอดนะครับ แต่คือการผลักคุณหญิงดารินออกไปให้พ้นทาง คือยอมเอาตัวเองเข้าแลก โอ้โห นี่มันคือการพิสูจน์ความรักที่มันอยู่เหนือเหตุผลทุกอย่างเลย ท่ามกลางความตายที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยนะ ทีนี้คำถามก็คือ แล้วการสู้กับเจ้าอสูรกายนี่ มันสำคัญยังไงกับการเดินทางทั้งหมด มันเป็นแค่สัตว์ประหลาดตัวหนึ่งที่บังเอิญเจอหรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่เลยครับ ตรงนี้สำคัญมากครับ คณะเดินทางเริ่มเอะใจแล้วว่า เฮ้ย การที่จู่ๆมาเจอสัตว์จากยุคโลกล้านปีแบบนี้ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆ แต่มันคือสัญญาณครับ มันเป็นเหมือนป้ายบอกทางว่า พวกเขากำลังเข้าใกล้เป้าหมายที่แท้จริงเข้าไปทุกทีแล้ว และเจ้าพวกนี้มันคือผู้เฝ้าประตู ลำดับเรื่องราวมันจะค่อยๆ คลี่คลายแบบนี้เลยครับ 1. คือต้องเผชิญหน้ากับอสุรกายเวหาก่อน พอผ่านด่านนี้ไปได้ ก็จะเริ่มเข้าใกล้เขตแดนที่มันลึกลับมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งทั้งหมดนี้กำลังนำทางพวกเขาไปสู่อาณาจักรโบราณที่สาบสูญที่ที่เวลาเหมือนจะหยุดนิ่ง ดังนั้นเจ้าเทอโรซอร์พวกนี้ก็เหมือนเป็นบททดสอบด่านสุดท้ายนั่นเองครับ
และเรื่องราวทั้งหมดในเล่มนี้ก็นำเรามาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดมากๆเลยครับ การเดินทางที่เอาชีวิตเข้าแลกขนาดนี้ การต่อสู้กับอสูรกายจากอดีต ทั้งหมดนี้มันจะคุ้มค่ากับสิ่งที่รอพวกเขาอยู่ข้างหน้าจริง ๆ หรือคำตอบของคำถามนี้ก็คือสิ่งที่เราต้องไปติดตามกันต่อในเล่มต่อไปครับ